เด็กยุคใหม่ที่โตมาพร้อมกับแบบเทคโนโลยี
มีความ independent ค่อนข้างสูง
ชอบศึกษาอะไรที่มันรู้เรื่องง่าย รู้เรื่องเร็วนะ
แล้วก็ส่วนใหญ่ตลกค่ะ
มันจะเหยินเกิน <laughs> มันยิ้มแบบมันยิ้มจนหุบไม่อยู่ใช่ไหมมันแบบมันมีความสุขจนล้นออกปากอะไรอย่างเงี้ย
She serve อะไรอย่างเงี้ยเขาเลิศเขาดีเขาทำถึงมาก
Risk Sigma
มันก็จะมาคู่กับคำว่าคลินิกทันตกรรมใกล้ฉันอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าพอเราเหยินแล้วเนี่ยเราเขินแล้ว เราต้องอั้นไว้ เราต้องห้ามไม่ให้ใครรู้ว่าเรากำลังเหยินอยู่เราต้องคอปซึ่งสามคำนี้จะมาคู่กันครับ
Don't soda with me อย่ามาซ่ากับเรานะ
เทคโนโลยีที่แบบทันสมัยมากขึ้น แล้วก็โซเชียลมีเดีย
ก็จะโตมากับพวกการ์ตูนช่องบูมเมอแรง One Direction Taylor Swift
ปัญหาสังคมก็มีเหมือนกัน เช่นแบบความเหลื่อมล้ำทางสังคม เด็กเจนนี้ต้องแบบปรับตัวกันค่อนข้างเยอะค่ะ
การเข้าถึงเทคโนโลยีที่ต่างกัน ก็ทำให้การใช้ชีวิต mindset กระบวนการความคิดเนี่ยต่างกันครับ
มีความสนใจด้านแบบสังคมรอบๆตัวมากกว่าเด็กเจนก่อนๆค่ะ
แต่ถึงแม้เด็ก Gen Z กับเด็ก Gen อื่นจะต่างกันเนี่ย แต่ผมก็คิดว่ายังไงเราก็อยู่ร่วมกันได้อยู่ดีครับ
ผมรู้สึกว่าการที่มาสอบเทียบวุฒิที่นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่สามารถทำตามฝันได้ง่ายขึ้น
จริงค่ะ เพราะว่า Gen Z แบบว่ามีความรวดเร็วในการใช้ชีวิต
บางคนการเรียนจบม.6 อาจจะไม่ตอบโจทย์กับการใช้ชีวิต
เพิ่งรู้ว่าหนูอยากเข้า Good Sci ตอนม.5 หนูก็เลยตัดสินใจจะสอบ GED เพื่อให้หนูแบบมีเวลาไปเตรียมตัวในการสอบ SAT IELTS เพื่อจะได้ยื่นเข้ามหาลัยที่หนูอยากเข้าได้อะ
มันเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เจออะไรหลาย ๆ อย่างมากกว่าอยู่ในโรงเรียนนะคะ
ถ้าสมมติว่าเด็กคนนั้นเขามีสิ่งที่เขาอยากทำเป็นนักกีฬา เป็น trainee อย่างเงี้ยค่ะ ก็ GED ก็เป็นทางเลือกหนึ่งที่ดีมากเหมือนกัน
ถ้าใครอยากได้คะแนน GED สูงๆ ทุกวิชาเลย ก็แนะนำให้มาเรียนที่ The Planner นะคะ
เพื่อน ๆ ก็เป็นวัยๆเดียวกัน
คุณครูดูเข้าใจเด็กมากเลย
มันติด BTS มากค่ะ เดินมานิดเดียวก็ถึงแล้ว แล้วสะดวกสบายมาก แล้วเด็ก Gen Z ชอบเดินเล่น ไปสยาม <laughs> ไปพร้อมพงษ์อย่างเงี้ย หนูไปทุกวันเลย ใช่ใช่ค่ะ